สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัยแน่นพรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการยื่นคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลนะครับ โดยขอให้ศาลโอนเข้าบัญชีของตัวโจทก์หรือตัวความนะครับ ผ่านระบบ Internet Banking นะครับ ในเบื้องต้นเราก็จะต้องจัดเตรียมเอกสารคือคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลเป็น พี ดี เอฟ นะครับพร้อมทั้งทำหนังสือมอบอำนาจโดยขอให้ตัวโจทก์ลงนาม มอบอำนาจให้กับทนายความเป็นผู้มีอำนาจในการยื่นคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลนะครับ เหตุผลเพราะว่าในใบแต่งทนายความไม่ได้มีระบุข้อความให้ทนายความมีอำนาจทำการยื่นคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลได้นะครับ จึงต้องทำเป็นหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็ประกอบด้วยสำเนาบัตรประชาชนของตัวโจทก์แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของตัวทนายความนะครับจากนั้นเราก็จะต้องทำแบบแจ้งความประสงค์ขอให้ศาลโอนเงินเข้าบัญชีโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารหรือระบบ Internet Banking นะครับทำเป็น พี ดี เอฟ เช่นกัน พร้อมทั้งแนบสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากของโจทก์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ศาลดำเนินการโอนเงินที่ศาลอนุญาตให้คืนแล้วเข้าบัญชีของโจทก์นะครับเอกสารทั้งหมดเราจะต้องจัดทำเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แยกเป็นสองไฟล์ ไฟล์แรกคือไฟล์คำแถลงขอรับเงินคืนจากศาล ก็จะมีเพียงแค่สองหน้านะครับ แล้วก็อีกไฟล์ก็คือจะเป็นไฟล์ของหนังสือมอบอำนาจพร้อมเอกสารประกอบคือสำเนาบัตรประชาชนสองฉบับ แล้วก็แบบแจ้งความประสงค์ขอรับเงินคืนโดยการโอนเข้าบัญชีของธนาคารนะครับ หรือ Internet Banking แล้วก็สำเนาหน้า Book Bank ของตัวโจทก์นะครับ เป็นอีกหนึ่งไฟล์จากนั้นเราก็จะเข้าสู่ระบบ Cios เพื่อยื่นคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลพร้อมทั้งเอกสารประกอบนะครับ แล้วก็รอคำสั่งศาล หากมีการผิดพลาดก็อาจจะต้องมีการแก้ไข แต่หากไม่มีการผิดพลาดใดๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามระบบเรียบร้อย เงินก็จะโอนผ่านไปสู่บัญชีของตัวโจทก์นะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มต้นจากการที่เราเข้าไปในระบบ Cios นะครับหลังจากที่เราได้จัดเตรียมเอกสารคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลพร้อมทั้งทำหนังสือมอบอำนาจและเอกสารประกอบ รวมทั้งจัดทำแบบขอแจ้งความประสงค์ขอรับเงิน โดยวิธีการโอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารหรือที่เรียกกันว่า Internet Banking พร้อมทั้งแนบสำเนาหน้าสมุดเงินฝากของโจทก์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบของ Cios นะครับ เพื่อทำการยื่นคำคู่ความคือยื่นคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลต่อไปนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วเราก็จะไปเลือกที่แท็บยื่นคำคู่ความ ตรงนี้นะครับ แท็บยื่นคำคู่ความ จากนั้นเราก็เลือกลงมาที่ด้านล่างคือ อื่นๆนะครับ เป็นคำร้องคำขอคำแถลงทั่วไปตรงนี้นะครับ เราก็คลิกลงไปครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงไปตรงด้านล่างนะครับ ตรงกลางๆก็จะปรากฏแท็บยื่นคำคู่ความสีเขียวๆนี้นะครับ เราก็เลือกที่ยื่นคำคู่ความครับ จากนั้นเราก็จะมาพบกับข้อความที่ ให้เรายินยอม ตามที่ระบบต้องการนะครับ เราก็เลือกที่ยอมรับนะครับ หน้าจอก็จะปรากฏแบบฟอร์มยื่นรับส่งคำคู่ความและเอกสารนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็จะเลือกชื่อศาลก่อนนะครับ ก็คือผมจะยื่นที่ศาลแพ่งวันนี้ผมก็จะเลือกที่ศาลแพ่ง จากนั้น ระบบก็จะ ถามต่อไปว่าสถานะการติดตามคดีคือเราเป็นผู้ติดตามคดีแล้วหรือไม่ คือเป็นคดีที่กำลังติดตามหรือว่าเป็นคดีที่ไม่เคยติดตามนะครับ อันนี้เนี่ยของผมยื่นเนี่ยคดีนี้เนี่ยผมยื่นติดตามไว้แล้ว ผมก็เลือกที่ ยื่นสถานะเป็นคดีที่กำลังติดตามนะครับ แล้วก็เลือก drop down list ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกหมายเลขคดีที่เราติดตามแล้ว ครับ ต่อมาก็จะมีประเภทคำคู่ความนะครับ ให้เราเลือกเป็นคำแถลงนะครับ แล้วก็ระบุหัวข้อของคำคู่ความก็คือคำแถลง ขอรับ เงิน คืนจาก ศาลนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอกับ หน้าจอเอกสารแนบนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องอัปโหลดเอกสารหลายๆอย่างนะครับ ครั้งนี้เราก็จะแนบเอกสารเป็นคำแถลง ขอรับเงินคืนจากศาลพร้อมทั้งหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็เอกสารประกอบตรงนี้นะครับ เราก็เลือกที่อัปโหลดนะครับ เพื่อทำการอัปโหลดคำแถลง ขอรับเงินคืนจากศาลที่เราจะทำเป็น พี ดี เอฟ ไว้แล้วนะครับ หน้าจอก็จะปรากฏหน้าจออัปโหลดขึ้นมาให้เราเลือกไฟล์ที่เราจะทำเป็น พี ดี เอฟ ไว้นะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชื่อไฟล์ก็จะมาปรากฏตรงนี้พร้อมด้วยขนาดของไฟล์นะครับ แล้วก็เราก็จะเลือกที่ อัปโหลดตรงนี้นะครับ คลิกอัปโหลด ระบบก็จะทำการอัปโหลดคำแถลงของเราเข้าไปสู่ระบบนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการแนบหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็ เอกสารประกอบรวมทั้งแบบขอรับเงิน โดยวิธีการโอนผ่านผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารนะครับ เราก็เลือกที่อัปโหลดตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ทำการเลือกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ครับ เมื่อเราเลือกไฟล์หนังสือมอบอำนาจและแบบแจ้ง การขอรับเงินที่ทำเป็น พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการอัปโหลดตรงนี้นะครับ ระบบจะทำการอัปโหลดให้เราเรียบร้อยแล้ว เราสามารถตรวจดูเอกสารได้นะครับ ตรงแท็บตรงกลางนี้นะครับ ที่เด็กเขียนว่าดูเอกสารนะครับ ทั้งสองอัน ทั้งสองฉบับที่เราอัปโหลดไปนะครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นเอกสารที่เราอัปโหลดถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกที่ยื่นคำร้องตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการตรวจสอบก่อนนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบโดยการดูเอกสารทั้งสองฉบับแล้วเห็นว่าถูกต้องนะครับ เราก็จะทำการยื่นคำร้องโดยการเลือกที่ยื่นคำร้องตรงนี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในหน้าจอด้านล่างนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดลำดับของเอกสารอ้างอิงหมายเลขคดีดำหน่วยงานศาลคือศาลแพ่ง แล้วก็หัวข้อคือขอรับเงินคืนจากศาลนะครับ วันที่เรายื่นคือ แปด มิถุนายน สองห้าหกห้า สถานะการดำเนินการตรงนี้ก็คือรอเจ้าหน้าที่ศาล รอเจ้าหน้าที่รับคำร้องนะครับสำหรับรายละเอียดเราสามารถคลิกที่ตรงรายละเอียดนี้ดูได้นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้าจอย่อยให้เราเห็นดังนี้นะครับ ครับ ก็จะมีสถานะรายละเอียดของคำคู่ความนะครับ ชื่อผู้ยื่นคือผมในฐานะทนายจำเลยนะครับ แล้วก็มีคำร้องกับใบแต่งทนายความหรือมอบอำนาจ ตรงนี้ก็คือใบมอบอำนาจนะครับ ซึ่งเราสามารถดูเลือกคลิกตรงนี้เพื่อเลือกดูเอกสารได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะรอเจ้าหน้าที่รับคำร้องแล้วดำเนินการนะครับ ต่อไปหากมีคำสั่งใดๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาระบุไว้ที่ตรงหมายเหตุนี้นะครับ ว่าศาลมีคำสั่งอย่างไรนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือจะระบุในสถานะของคำร้องนะครับ ตรงนี้เมื่อดูแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนเราก็ปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะมารอดูตรงสถานะการดำเนินการตรงนี้นะครับ ว่าหากมีอะไรขัดข้องหรือมีปัญหาเจ้าหน้าที่ก็จะนำรายละเอียดหรือคำสั่งมาแจ้งไว้ในด้านล่างตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างข้างล่างนี้ว่า เช่นว่านะครับเนี่ยก็จะมีคำสั่งว่าสถานะของศาลสั่งว่าอย่างไรนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็รอหากไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารหนังสือมอบอำนาจใดๆนะครับ เจ้าหน้าที่ศาลก็จะทำการดำเนินการแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของโจทก์ไปตามขั้นตอนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนของการ ยื่นคำแถลงขอรับเงินคืนจากศาลโดยขอให้ศาลโอนเงินเข้าบัญชีของตัวโจทก์ผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารหรือว่า e-bank Internet Banking นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามหรือกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันต่อไปครับสวัสดีครับ